สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวค่ะ แม่เหมียวน้องป๋อนะคะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกพุทธรักษามาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์2นะคะจำนวน4เส้นค่ะ ความยาวที่ใช้อยู่ก็คือเส้นละ35เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้ง2ด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้ง4เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปที่ความยาว9เซนติเมตรค่ะ พับลงไปเลยนะคะ ได้9เซนติเมตรแล้วพับลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็วางลงไปเลยนะคะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่1เป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเราจะเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่2จับตรงรอยพับค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เอาเส้นที่2นะคะ มาคล้องลงไป ต่อมานะคะ เส้นต่อมานะคะ เส้นที่3ค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่2ลงไปค่ะ นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ สอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่1มาค่ะ ดึงเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออกนะคะ รวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนให้เราพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือเราจะพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างเราก็พับขึ้นด้านบนนะคะ เสร็จแล้วเส้นสุดท้ายสอดมาจากทางซ้ายมือ สอดมาทางขวาค่ะ สอดผ่านเส้นที่1มาก่อนค่ะ แล้วดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ พลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างนะคะ ให้เราสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพลิกกลับด้านนะคะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ ปลายริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบนให้เราพับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวานะคะ สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นทะลุออกทางซ้ายเราดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวานะคะ แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมานะคะ เส้นต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาเส้นริบบิ้นนะคะ กลับลงมาค่ะ หลังจากนั้นให้บิดปลายริบบิ้นมาทางขวา แล้วสอดลงไปที่ฐานนะคะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้เราตั้งฐานขึ้นไปค่ะ เอาเส้นสีขาวหลบมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ ให้เราบิดปลายริบบิ้นไปทางขวานะคะ แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ให้เราดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ พับริบบิ้นมาทางขวานะคะ เป็น2เส้นคู่แบบนี้ ตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เส้นที่เราทำอยู่ก็คือเส้นนี้อยู่ทางซ้าย เอาเส้น ที่อยู่ทางขวามือเข้ามาด้านในค่ะ ต่อมาเส้นที่เราทำนะคะ จับเส้นริบบิ้นได้พับไปทางขวา นะคะ เป็น2เส้นคู่นะคะ ตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เส้นที่เราทำอยู่ก็คือซ้ายมือ เอาเส้นที่อยู่ขวามือเส้นสีขาวเข้ามาด้านในค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่เราทำอยู่นะคะ เส้นนี้ จับเฉียงไปทางขวาเหมือนเดิมค่ะ เป็นครั้งที่3นะคะ อันนี้คือเส้นเดี่ยวแล้วนะคะ หลังจากนั้น จับตั้งฐานขึ้นไปค่ะ นี่ค่ะ พอจับตั้งฐานขึ้นมาแล้วเราจะได้ลักษณะแบบนี้มันจะเรียงกันทั้งหมด4เส้นนะคะ เอา3เส้นนี้หลบมาก่อน เส้นที่เราทำก็คือเส้นนี้ จับมาทางขวาเช่นเดิมค่ะ แล้วก็ม้วนเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ตรงกลีบดอกสีขาว ปลายริบบิ้นอยู่ด้านล่าง ดึงออกมาค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ3เส้นที่เรียงกันนะคะ เราจะตั้งฐานริบบิ้นให้เส้นชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ จับตั้งฐานขึ้นไป นี่นะคะ เส้นนี้ค่ะ เอา2เส้นนี้หลบมา เอาเส้นที่อยู่ด้านบนสุดนะคะ ค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบน จับชี้มาทางขวามือค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีบานเย็นค่ะ ดึงออกมาค่ะ ได้ลักษณะแบบนี้หลังจากนั้นเส้นที่เราจะทำต่อไปเส้นสีบานเย็นนะคะเส้นที่อยู่ด้านบนสุดจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาเส้นสีขาวลงมา เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบน จับมาทางขวามือนะคะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ เส้นต่อมาเส้นสีขาวค่ะจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปนะคะ พับมาทางขวานะคะม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อมาค่ะนี่ค่ะ ดึงให้กระชับนิดนึงนะคะ ขั้นตอนต่อมาเส้นริบบิ้นสีขาวที่ชี้เข้าหาตัวเรา เรานำปลายริบบิ้นกลับขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วสอดลงไปนะคะใต้ล่างกลีบดอกสีขาว ปลายริบบิ้นจะทะลุที่กลีบดอกสีขาวนะคะเนี่ย นี่นะคะออกมาแล้ว นี่ค่ะ ก่อนที่เราจะดึงนะคะเราดึงเส้นด้านล่างให้แน่นก่อนนะคะเนี่ยเส้นด้านล่างนะคะให้แน่นก่อน แล้วหลังจากนั้นเราจะดึงเส้นริบบิ้นนี้ออกมาให้เอามือนะคะให้นิ้วกดกลีบดอกสีขาวไว้ค่ะ นี่ค่ะเราดึง ขอบของริบบิ้นให้เหลือไว้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เส้นต่อมา เส้นสีบานเย็นเส้นที่ชี้เข้าหาตัวเราค่ะนำปลายริบบิ้นกลับขึ้นมานะคะแล้วสอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีบานเย็นค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกตรงเส้นสีบานเย็นนี่ค่ะ ตรงกลีบดอกสีบานเย็นนะคะ เราดึงนะคะเส้นด้านล่างให้แน่นก่อนค่ะหลังจากนั้นเราจะดึงเส้นนี้ให้เอานิ้วกดที่กลีบดอกเส้นสีบานเย็นไว้ค่ะ ขอบของริบบิ้นจะเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะเส้นนี้จับเส้นริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเราเรานำปลายริบบิ้นกลับขึ้นมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาเลยค่ะ ดึงเส้นด้านล่างให้กระชับก่อนค่ะ แล้วก็เอานิ้วกดด้านบนไว้แล้วดึงค่ะ ขอบของริบบิ้นจะเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมา นี่ค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเราค่ะ จับขึ้นมาด้านบนนะคะ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเราให้เราจับขึ้นมาด้านบน แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ นี่ค่ะ ดึงออกมาค่ะ ดึงเส้นด้านล่างให้แน่นก่อนค่ะ แล้วก็เอานิ้วกดกลีบดอกสีบานเย็นไว้ค่ะ แล้วดึงออกมาค่ะ ขอบของริบบิ้นจะเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นขั้นตอนต่อมาแม่เหมียวเริ่มเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือเอาเส้นสีบานเย็นหลบมาค่ะ ก็จับริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนค่ะ ปลายริบบิ้นพับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำให้ชี้ไปทางซ้ายมือค่ะ เราก็จับริบบิ้นขึ้นด้านบนค่ะ หลังจากนั้นให้พับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้น หรือว่ากลีบดอกสีบานเย็นนะคะ นี่ค่ะ ดึงออกมาค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง เราดึงออกมานะคะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้นะคะ เส้นที่ชี้มาทางซ้าย จับขึ้นมาด้านบนค่ะ พับกลับลงมานะคะ แล้วสอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับขึ้นมาด้านบนค่ะ พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีบานเย็นค่ะ ดึงออกมานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตกแต่งกลีบดอกให้สวยงามค่ะ ค่ะ หลังจากนั้น เราก็พลิกกลับด้านไปสอดเก็บตามลายเส้นนะคะ ริบบิ้นที่อยู่ด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นที่อยู่จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นอยู่ข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เราก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ